สวัสดีครับทุกคนอยู่กับตาลในช่องบล็อกเกอร์ตาลน้อยนะครับ คลิปนี้ตาลจะพาทุกคนมาเลี้ยงแหนแดงแบบใช้ปุ๋ยคอกกัน คลิปที่แล้วตาลพาทุกคนเลี้ยงแหนแดงแบบใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นอาหารให้กับแหนแดงนะครับ แต่คลิปนี้ตาลจะใช้ปุ๋ยคอกเป็นอาหารให้กับแหนแดงนะครับ บ่อนี้ตาลใช้ปุ๋ยคอกเป็นอาหารให้กับแหนแดงครับแหนแดงก็ขยายพันธุ์ได้ดีเหมือนกัน นะครับเจริญเติบโตขยายพันธุ์เต็มบ่อเลยนะครับ ปุ๋ยคอกก็สามารถเป็นอาหารให้กับแหนแดงได้เหมือนกันนะครับ โอเค ให้เราไปเตรียมอุปกรณ์ในการเลี้ยงแหนแดงกัน
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับตาในช่องบล็อกเกอร์ตาลน้อยนะครับ คลิปนี้ตาลจะพาทุกคนมาเลี้ยงแหนแดงกัน อุปกรณ์ที่ตาลจะใช้ในการเลี้ยงแหนแดงในวันนี้ ตาลจะใช้เป็นกะละมังนะครับ ส่วนใครที่จะเลี้ยงแหนแดงใส่อะไรก็ได้นะครับ ขอแค่กักเก็บน้ำไว้ได้ก็พอ ในขั้นตอนแรกให้เรานำดินมาใส่ในกะละมังนะครับ ให้ดินสูงประมาณหนึ่งข้อมือหรือสูงประมาณสามเซนติเมตร ให้เราใช้มือขยายดินให้ทั่วๆกะละมังเลยนะครับ ส่วนในขั้นตอนที่สองตาลจะใช้ปุ๋ยขี้วัวลงไปประมาณครึ่งกิโลนะครับ สำหรับใครที่เลี้ยงในพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆก็ใส่ขี้วัวเพิ่มตามอัตราของพื้นที่บ่อของเราเลยนะครับ แล้วเราก็เขี่ยขี้วัวให้ทั่วๆกะละมังเลยนะ ส่วนในขั้นตอนที่สามนะครับ ให้เรานำดินลงมาทับขี้วัวไว้ประมาณหนึ่งข้อมือหรือสูงประมาณสองเซนติเมตรนะครับ แล้วก็เขี่ยดินให้ทับขี้วัวทั่วๆกะละมังเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ขี้วัวลอยขึ้นมานะครับ ส่วนในขั้นตอนที่สี่นะครับ ให้เราเติมน้ำลงในกะละมัง ให้น้ำสูงประมาณสามข้อนิ้วมือหรือสูงประมาณสิบเซนติเมตร วัดจากระดับพื้นดินขึ้นมานะครับ ส่วนในขั้นตอนที่ห้านะครับ ให้เรานำไม้มาตักเศษไม้เศษฟองน้ำที่ขึ้นลอยขึ้นมาบนผิวน้ำครับ ให้เราตักทิ้งนะครับ เศษใบไม้ต่างๆ ให้เราตักทิ้งให้หมดนะครับ ต่อไปในขั้นตอนที่หกให้เรานำแหนแดงที่เตรียมไว้มาใส่ในกะละมังนะครับ ประมาณสองกำมือนะครับ ให้เราใช้มือแตะๆแหนแดงให้รากลงไปในน้ำนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เรานำกะละมังไปตั้งทิ้งไว้ที่มีแสงแดดส่องถึงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือโดนแดดอย่างต่ำวันละ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ แหนแดงก็จะเจริญเติบโตขยายพันธุ์ได้ดี
โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบล็อกเกอร์ตาน้อยด้วยนะครับ